อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ตอนข่าวแรกนะครับไม่จำเป็นต้องไปต่อคิวกันที่บกปคบแบบคุณออฟกับคุณแม่ต้องไปต่อคิวเมื่อเมื่อสักครู่นะสนไหนสภไหนใกล้บ้านไปแจ้งได้เลยคือผบตรเนี่ยบอกไว้ตั้งแต่วันก่อนแล้วว่าถ้าหากว่าตำรวจสถานีไหนก็ตามไม่อำนวยความสะดวกรับแจ้งความเนี่ยผบตรจะเล่นเรื่องวินัยนะเพราะว่าประเด็นในการสอบปากคำเนี่ยทางบกปคบส่งให้กับทุกสถานีเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยคุณจะต้องมีหน้าที่ในการสอบปากคำประชาชนให้แล้วก็ส่งมาที่บกปคบรวมเป็นคดีเดียวกันมาดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของวันนี้คุณผู้ชมกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ดี เอส ไอ ที่เมื่อสักครู่เราเล่าว่าเมื่อวานนี้เขาไปยึดที่ดินของ The iCon Group มาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดี เอส ไอ วันนี้เนี่ยไปตรวจค้นอีกสองจุดคุณผู้ชมซึ่ง
อืม
อันนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าหนึ่งในนั้นเป็นบริษัทเอกชนย่านบึงกลุ่มที่ The iCon เนี่ยเขามาเช่าบริษัทนี้คือบริษัทที่เขาให้บริการ Data Center
ค่ะ อ
เก็บข้อืมูลทางออนไลน์ครับเพราะฉะนั้น
ม โอ้
ข้อมูลทั้งหลายของ The iCon ที่มาเช่าบริษัทนี้ให้ช่วยดูแลให้เนี่ย ดี เอส ไอ เข้าไปเอาข้อมูลออกมาเพราะฉะนั้นธุรกิจคุณทำอะไรยังไงบ้างจะเห็นตรงนี้หมดส่วนจุดที่สองเป็นบ้านพักของบุคคลที่เป็นเป้าหมายสำคัญที่
อืม
ดี เอส ไอ บอกว่ารู้เรื่องบริษัทนี้เป็นอย่างดีครับไปดูจุดแรกกันก่อนนะครับทางด้านพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองธุรกิจการเงินนอกระบบกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมหมายค้นเข้าไปตรวจสอบที่อาคารสำนักงาน The Cloud Data Center by ซี เอส แอล ที่นี่เนี่ยเขาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการติดตั้งแล้วก็ออกแบบงานวิศวกรรมสำหรับอุปกรณ์ Data Center ฮะ ตึกนี้อยู่ที่ริมถนนรัชดารามอินทราแขวงนวลจันทร์เขตบึงกลุ่มกทมกลางเมืองนี่แหละนะฮะ ทีนี้เกี่ยวข้องยังไง The iCon เนี่ยมาเช่าสถานที่ในการเก็บข้อมูลของบริษัทในระบบคลาวด์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดของ The iCon ที่มาเช่าไว้อยู่ที่บริษัทนี้เขาเก็บไว้ให้
อืม
ดังนั้นเนี่ยทาง ดี เอส ไอ บอกเลยว่าคาดว่าข้อมูลที่ได้จะเป็นประโยชน์ในการทำคดีมากเพราะจะเห็นหมดเลยว่ากิจกรรมของบริษัทมีอะไรบ้างลองฟังเสียงผอ.กองธุรกิจการเงินนอกระบบ ดี เอส ไอ ครับ
ว่าเราได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวสำคัญนะครับว่าตัวเขาเรียกว่าตัวข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์ของบริษัท The iCon เนี่ยมีการนำมาฝากคลาวด์แล้วก็ใช้สถานที่อย่างเงี้ยเป็นสถานที่ที่ backup ข้อมูลอยู่นะครับก็เลยได้ขออำนาจของศาลอาญาเพื่อเข้าตรวจค้นในการรวบรวมข้อมูลไว้เพื่อประกอบการสืบสวนครับ
ที่นี่ถือว่าเป็นที่หลักในการประกอบทำเว็บไซต์ของ The iCon เลยไหมฮะ
ไม่ใช่ครับสถานที่นี้เป็นสถานที่เช่านะครับเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเอาเป็นสถานที่เก็บข้อมูลในคลาวด์ที่นี่เป็นที่เช่าเฉยๆครับ
มาตรวจสอบและพบข้อมูลที่เราต้องการไหมครับ
กำลังดำเนินการให้เจ้าที่มา backup ข้อมูลอยู่ครับ
ข้อมูลนี้จะมีประโยชน์ยังไงในทางคดีบ้างครับ
ส่วนหนึ่งเราอาจจะเห็นในเรื่องของโทษนะครับไม่เห็นในเรื่องของ กิจกรรมที่เกี่ยวกับบริษัทซึ่งเราคาดหมายว่าอาจจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการสืบสวนอยู่นะครับ
มันจะมีเรื่องของเส้นเงินด้วยไหมครับ
ก็ต้องไปดูครับต้องไปดูข้างในครับ
หมายความว่าหลักฐานมันถูกทำลายเหรอครับที่ต้อง backup
ในเมื่อเรารู้ก็ต้องรีบดำเนินการไว้ก่อนนะครับเพราะว่าหลักฐานพวกนี้เป็นหลักฐานทางดิจิตอลนะครับเปลี่ยนแปลงง่ายรวดเร็วครับ
มันจะมีข้อมูลของแม่ข่ายหรือว่าสมาชิกที่ลงทุนมาทั้งหมดเลยไหมครับเท่าที่เราคาดการณ์ดูครับ
คาดการณ์ว่าจะเจอข้อมูลทำนองลักษณะแบบนั้นครับ
นี่นะฮะเมื่อสักครู่ที่ทาง ดี เอส ไอ ให้สัมภาษณ์นะครับว่าคือต้องย้ำว่าข้อมูลทางดิจิทัลเนี่ยเป็นข้อมูลที่เร็วแล้วก็เปลี่ยนแปลงง่ายดังนั้นเมื่อเห็นว่ามีข้อมูลและมีเหตุควรสงสัยเราต้องรีบเข้ามาเก็บข้อมูลไว้ก่อน
อืม
ทีนี้นักข่าวเนี่ยก็สงสัยครับว่าแล้วมันจะมีการไหวตัวทันรีบสั่งทำลายหลักฐานเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่เก็บอยู่ในระบบบริษัทนี้ไปแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
ท่านก็บอกอย่างนี้ครับว่าได้รับความร่วมมือจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญไม่ใช่แค่เรื่องของการพิสูจน์หลักฐานแต่ว่าเรื่องของการเก็บหลักฐานทางดิจิทัลด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ลบแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยทางดิจิทัลบางทีมันมีร่องรอยที่เรียกว่า digital footprint มันสามารถดูได้นะว่าอันนี้มีการลบมีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อไหร่ยังไงกู้กลับมาได้ไหมนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ข้อมูลในระบบมีปริมาณเยอะพอสมควร
ค่ะ อืม
ท่านก็บอกว่าคงต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงหน่อยในการ backup แล้วก็นำข้อมูลออกมาดู แต่ว่านอกจากจุดนี้ที่เข้าไปค้นเรื่องของ Data Center เนี่ยคุณผู้ชมท่านเปิดเผยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ อีกชุดหนึ่งตอนนี้ไปตรวจค้นพื้นที่ในจังหวัดปทุมธานีจุดนั้นจะเป็นบ้านพักของเป้าหมายสำคัญซึ่งเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลของบริษัท The iCon Group เป็นอย่างดี สื่อถามครับว่าเอาตรงๆนะการทำงานของ ดี เอส ไอ ในคดีนี้มีเทวดามาเหมือนในหน่วยงานต่างๆหรือเปล่านะ
อ๋อ
พันพันตำรวจตรีวรนันท์ยืนยันเลยนะครับว่าไม่มีเทวดาเข้ามาแน่นอนลองฟังเสียงดูครับ
ค่ะ
ต้องคุยว่าความหมายเทวดาคืออะไรก่อนนะครับถ้าเทวดาหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปเนี่ยเราก็เป็นเรื่องที่สัมผัสไม่ได้ถูกไหมครับเราก็จะไม่รู้ว่าใกล้กรมเรามีเทวดาไหมนะครับแต่ถ้าเทวดาในความหมายที่สื่อพูดเนี่ยที่เป็นเรื่องกระแสสังคมเนี่ยกรมเราไม่มีนะครับ
ครับ มันเป็นกระแสข่าวออกไปครับว่าถ้าเกิด ดี เอส ไอ รับคดีนี้เป็นเรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยจะมีคนเข้ามาดูแลเป็นพิเศษ เฉพาะคดีนี้เลยของ ดี เอสไอ
ผมผมไม่ได้ยินข่าวนั้นนะครับไม่ได้ยินนะครับยืนยัน
ในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกอยากให้ท่านยืนยันความมั่นใจตรงนี้นิดนึงครับสำหรับผู้ที่เป็นผู้เสียหายหรือชาวบ้านที่ดูอยู่ครับ
ครับ เราทำงานเป็นคณะครับตรงไปตรงมาไม่มีอะไรแอบแฝงขอบคุณครับ